สนับสนุนรายการโดย โมโตโมดิ
คุณตี
อ่า
วันนี้ช่วงพี่วินคุณพาผมไปเที่ยวไหน
การร้อนอันเนี้ยผมพาอ่านที่ทะเลดีกว่า
เฮ้ยทะเลเลยเหรอ
อ่า
อย่าง
ไม่ใช่ทะเลธรรมดาด้วยนะคุณ
นี้มันร้อนขนาดนั้นผิวเผลเราก็ไหม้หมดเลยดิ
ใช่
แต่ไม่ต้องกลัวผมมีโดนัทคอลลาเจนสุดยอดคอลลาเจนแบบไตรเปปไทด์ 10,000 มิลลิกรัม
โอ้โห
เจ้าแรกของประเทศไทยด้วยนะ
และเป็นเจ้าเดียวด้วยใช่ไหม
ใช่มีโมเลกุลที่เล็กที่สุดในโลกด้วย
และนำเข้าจากประเทศ
ญี่ปุ่นสามารถดูดซึมได้ทันทีเลยคุณ
และมีคุณสมบัติอะไรมั่ง
ย้อนวัยไม่ให้คุณแก่เร็วลดเลือนริ้วรอย
โอ้ ต้านอนุมูลอิสระ
ผิวขาวกระจ่างใส1ซองของเขาเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง15ซองเลยนะคุณ15ซองเท่ากับคุณดื่มคอลลาเจนทั่วไปถึง225ซองเลยนะ
โอ้โหคุ้มนะเนี่ย
อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหม
อยาก
1577รู้ทุกสรรพคุณของโดนัทคอลลาเจนเลยครับ
อันมีออร่าแล้ว
จริงเหรอคุณ
ปริ้งเลย
วันนี้ผมพร้อมลุยแล้วไปออกแดดออกฝนอะไรออกได้หมด
ไปไปไป
ไป เมื่อคืนคุณไปดูหญิงที่ไหนมาวะ
โอ้โห ผมไปดูแถวสีลมคุณ ซอย4
น่ะ <laughs> ผู้หญิงเยี่ย สาวสองเหรอ
เอาสองเอาสอง
เฮ้ยแต่ที่นี่บรรยากาศดีนะคุณ
โอ้โห แดดแม่งเปรี้ยงขนาดนี้ มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เนี่ยดูเลย มาดพระเอกอีกค่อยๆลงค่อยๆลงมาก็ไม่ถอดหมวก
ดู มันมานี่มาช้าตลอดเลยเนี่ย
มาช้าเอ๊ะตี
สรุปเราจะใส่หมวกคุยกันใช่ไหม
วันนี้คุณจะพาผมมาทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวช่วยไปงัดขึ้นมาหน่อย
เอ้ย ร้อนอะไรเปิดก่อน
ฮะ
ร้อนร้อน
โอ้โหแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ้าว จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอางั้นเหรองั้นถอดหมวกแล้วกันนะ
เออ
ถอดหมวกเลย
ถอดหมวกถอดหมวก
อันนี้คุณมาพามาเที่ยวไหนในช่วงพี่วินวันนี้
เออ พี่วินนี้เราอยากจะเปลี่ยนแนวนิดนึงนะ
แนวไหน
แนวเขาเรียกว่าแนวธรรมชาติ
อ๋อเที่ยวในเชิงอนุรักษ์
อ่า ใช่
โอ้โห
แนวโฮมสเตย์มั่ง
อ๋อนึกว่าอนุรักษ์ไม้ป่าเดียวกัน
อะไรนะ
บ้าตัวเองอนุรักษ์อยู่แล้วนี่
โฮมสเตย์ทางเข้ามานี่อาจจะดูแบบ ลำบากนิดนึง
ใช่แต่ว่าข้างในก็มีธรรมชาติมากมายมีป่าไม้มีอะไร
แต่พอเข้ามาปุ๊บ ณ นาทีแรกที่เห็นแล้วเนี่ยคุณรู้สึกไงเหมือนผมไหมว่ามันหายเหนื่อย
ชื่นใจนะมีสีเขียวอะไรเยอะแยะ
ตรงนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะข้างในเขาว่าสวยกว่านี้อีก
ใช่แล้ว
แต่เขาบอกว่าต้องขึ้นเรือไปอีกนะฮะ
เด็ดเลย
ฮะ
เขาบอกต้องนั่งเรือไปอีก
เฮ้ยคุณมีบทตั้งแต่เมื่อไหร่วะผมคุยกันสองคนอยู่
โอ้ผมก็ขอแทรกหน่อยนิดนึงหน่อย
เงียบเงียบก่อนเงียบ เงียบก่อนใช่ป่ะ
อายมไม่ต้องขึ้นเรือหรอกอายมว่ายน้ำได้
โอ้
ไหว้แบบเก็บแขนเงี้ย
ใช่แล้วว่าไม่พอนะว่าแล้วกินไก่ด้วย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวหาไก่เลยจะได้ว่ายเร็ว
เดี๋ยวค่อยทะเลาะกันพวกคุณเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหน
ไปข้างในดีกว่าไป
ไป
เดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรเขาบอกว่ามีเพื่อนตีอยู่ข้างในด้วยไปพร้อมๆกันเลยครับ
ไปดีกว่าครับ
ครับผม
ไปเพื่อน
ไปโอ
เพื่อนผ้มก็เหมือนเพื่อนอันนะ
เอาหมวกแม่งทิ้งลงน้ำ
ลื มพวกผมเดินมาลืม อันนี้กัปตันแจ็คนี่ต้องยอมแพ้
อย่า
<laughs> อย่าจะตกเรือจะตกเรือ
นี่ เฮ้ยไม่ต้องรีบลงขนาดนั้นใจเย็นโอ้โห
ทำไม ไหนๆเราไปก่อนดิ
เดี๋ยวผมลงก่อนนะผมโคตรกลัวความสูงเลย
เอาตูดลงดิ ตูดใหญ่ เอ้าลืมสวัสดีพี่ครับ
อ้าว
โอ้สวัสดีครับ
พี่ครับสวัสดี
ไหว้พระเลยนะครับ
ไหว้พระอะไรขนาดนี้
เฮ้ยเข้าไปได้ก่อน
อะไรนะพี่
พระบาท
พระบาทโอ้โห
โอ้ย
มันอยู่สระบุรีไม่ใช่เหรอคุณสงสัยจะมาผิดที่แล้วมั้งเนี่ย
อันนั้นก็มีน้ำพุด้วย
เดี๋ยวนะพูมีแต่เล็บขบเอาไหมคุณ
ไหน
เอาวันนี้พี่จะพาผมไปไหนบ้างครับ
อ๋อเดี๋ยวเรามาวันนี้เรามาเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ
อนุรักษ์แบบประมาณไหนครับพี่
อ๋อ
จะให้ทุกคนได้สัมผัส
กลิ่นไอของธรรมชาติ
การ ใช่ครับ
ที่นี่เขาบอกมีลิงด้วยนี่เพื่อนผม
ใช่ใช่ไอ้นี่
ใช่ครับมีครับ
ลิงจักจักเหรอพี่
อ๋อ เอา
ใช่ครับใช่ใช่
อะไรลิงจักจักวะ
ง
ง
งพี่งงขอกราบพระบาทอีกทีนะครับ
ง
ขออภัยนะพี่เพื่อนเล่น
นี่ มุกมันแป๊กมากเลยนะ
ไม่ใช่กลัวพระบาทจากสระบุรีจะมาอยู่ที่นี่นี่
วันนี้อยากให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับ
อ๋อสัมผัสพระบาทหรืออะไรครับพี่
ธรรมชาติครับ
อ๋อธรรมชาตินะพี่
อ๋อธรรมชาตินะพี่อ๋อได้
อย่างนั้นเราลุยกันเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับพี่
ไปดีกว่าพี่ไปครับ
คือที่พักเหรอครับ โอ้โห
โอ้โห
ที่พักที่นี่ก็ดูแบบ local มากอะแบบ ดูแบบพื้นที่อะเนาะแบบ
นี่ธรรมชาติจริงเลยนะเนี่ย
ธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติมาก
มียามให้ด้วยดูดิ
ๆยามบ้าอะไรหมีแพนด้าไม่เห็นเหรอตัวขาวดำ
เฮ้ย ชาติไอ้ตีเลยนี่หว่าชาติอะไรวะคุณ
They say that you are what you eat. You look like a fruit when you walk down.
เป็นชุมเล็กๆก็หากินตามปกตินะครับ ถึงช่วงหนึ่งเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่นี่ได้มีการเลี้ยงกุ้ง
ครับ อ๋อ
เขาเรียกกุ้งกุลาดำนะฮะช่วงนั้นเศรษฐกิจดีมาก
ครับ อ๋อ
แต่ทุกคนเลี้ยงโดยใช้สารเคมีครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ปล่อย
ทำไมอะพี่เรากุ้งมันเป็นไงพอได้สารเคมี
คือเขาปล่อยน้ำลงทะเลลงไปปุ๊บแล้วก็ดูดน้ำตัวเองเข้าไปก็เกิดการเสียหาย
อ๋อ
อ๋อทำให้น้ำมันเสีย
แต่การที่ทำมังครับแต่การที่ทำมังกุ้งเนี่ย
แล้วมันมีผลกระทบอะไรกับระบบนิเวศของแถวนี้หรือเปล่าครับ
เต็มๆเลยครับเพราะทุกคนตัดถางป่าทั้งหมดเพื่อจะทำมังกุ้ง
โอ้โห
นะฮะครับ ช่วงนี้
ถางทิ้งหมดเลยเหรอพี่
ตัดทิ้งครับเพื่อทำมังกุ้งทั้งหมด
แล้วอย่างนี้ที่อยู่สัตว์ของสัตว์น้ำนี่ก็ไม่มีเลย
จบเลยครับจบเลยทุกอย่าง
ชาวบ้านหรือชาวประมงที่นี่ก็ได้รับความเดือดร้อนกันไปหมดใช่ไหมครับ
หมดฮะ เต็มๆครับ
โอ้โห
อย่างหนุ่มๆสาวๆต้องออกจากพื้นที่ครับเพื่อไปหาทำโรงงาน
แล้วตอนนี้อะพี่ตอนนี้เขาทำอะไรกันครับไม่เลี้ยงกุ้งแล้ว
ครับตอนนี้เราใช้ระบบธรรมชาติฮะ
อ๋อก็
อ๋อ
คือธรรมชาติเข้ามา
คือหมายถึงว่าที่ไม่ได้เลี้ยงนี่ก็ คือพักฟื้น
ครับพักฟื้น
ปรับปรุงระบบนิเวศเนื่องจากว่ามนุษย์นี่แหละเป็นคนทำลายทั้งหมดอ๋อ
ครับ ใช่ครับคนพื้นที่นี่แหละครับไม่ต้องใคร
คนพื้นที่อ๋อ
ครับแต่เราก็ทำโครงการปลูกมาระยะเป็น10 ปีแล้ว
ก็เลยเปลี่ยน
ครับ ครับ
จากสัตว์น้ำเนี่ยมาทำกันช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ทำเป็นโฮมสเตย์กันไปแถวนี้อ๋อ
ครับ ครับ แต่ก่อนที่จะสำเร็จเนี่ย
ยากไหม
โดยมีถามยากไหมที่แรกยากๆครับตอนหลังไม่ยากเพราะสมเด็จพระเทพท่านลงมาครับ
อ๋อ
ครับทุกวันนี้ได้แรงกำลังใจจากพวกท่าน
อ๋อครับผม
ท่านลงมา5 ปีรวดเลยครับคือมาติดตามการปลูกป่าจนเกิดเป็นแหล่งการท่องเที่ยวกันเลยครับ
อืม อืม ไอ้ที่เราเห็นข้างๆนี่ก็คือ
เป็นป่าปลูกทั้งหมดเลยฮะ
ฮะปลูก
ปลูกใหม่ทั้งหมด
ครับที่เราเห็น
ใหม่ทั้งหมดเลย
โอ้โห
นะเป็นป่าปลูกครับ
โอ้ยผมนึกว่าเป็นธรรมชาตินะเนี่ย
แสดงว่า
ตอนนี้เราช่วยกันดูแลครับดูแลเราจะไม่ตัด
ไม่ตัดเลย
เราก็เสริมขึ้นครับ
มีแต่ปลูกขึ้นอย่างเดียวโอ้โห
ครับผม
แสดงว่าทั้งแถบนี่ก็เป็นป่าที่ปลูกเองทั้งหมด
ครับเป็นป่าปลูกทั้งหมด
อ๋อโอ้โห
แต่ผมถามว่าทุกในชุมชนตอนนี้ โอเคครับคือได้เงินหมุนเวียนด้วย
อ๋อ
แล้วคนในชุมชนไม่ต้องปลูกแล้วครับ
อ่า
เป็นนักท่องเที่ยวเป็นนักศึกษา
อ๋อที่เขาบอกมีโครงการปลูกป่าชายเลน
ครับที่เอาเงินมาให้ชาวบ้านหมุนเวียนแล้วก็มาช่วยสร้างป่าครับ สมัย
พี่นะเอาขนมมาหน่อย
ก่อนประมาณ5 ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
ผมก็อยู่กับลิง
เฮ้ยพี่อยู่กับลิงเลยเหรอ
พี่อะไรนะพี่ห้ามให้อาหาร
ครับอยู่กับลิงครับ
เลี้ยงมันเลยเหรอพี่
ลิงเหรอ
ไม่ครับอันนั้นลิงกังครับ
ห้ามให้อาหารลิงเหรอ
ของป่าชายเลนฮะต่างคนต่างอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มีการท่องเที่ยวปุ๊บก็มีการให้อาหารลิงขึ้นมาฮะ
อ๋อ
ลิงก็เริ่มเนี่ยฮะมานั่งคอยไม่ทำมาหากินครับมาเริ่มคอย
ไม่หากินเอง
แสดง
ครับไม่หากินเองแล้ว
แสดงว่าพี่หมายถึงว่ามนุษย์เนี่ยแหละทำให้ระบบนิเวศแม่งเสียใช่ไหมพี่
ครับ ครับ คือมาผมวิงวอนเลยนะครับถ้าเรามาเที่ยวขอเรามาเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ
อืมคือเรามาดูเขาพอแล้วพี่ใช่ไหม
ว่าเขาอยู่ส่วนเขาเราอยู่ส่วนเรา ครับ
คือพี่จะบอ
ครับ
ว่ามันอยู่ยังไง
กว่า พวกเขาเนี่ยหากินเองได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ครับใช่ฮะ ครับ
แต่พอเรา
คือว่าถ้าเอาไปให้เขากินเขาจะหากินไม่เป็น
ครับเนี่ยเขาจะมานั่งคอยเราเลยครับครับแค่คนสองคนเราห้ามใครไม่ได้
ขี้เกียจใช่ไหมจะมาหา
อ่า
แต่อยากให้มาเที่ยวที่เนี่ยให้มาแบบอนุรักษ์จริงๆครับ
ทุกๆคนช่วยๆกันเพราะว่าพี่กับคนชุมชนที่เนี่ยห้ามกันไม่ได้หรอกใช่ไหม
ครับช่วยๆเองครับ ครับใช่ครับใช่
อืม
เดินเนี่ยเราใช้ตีนเปล่าเดินได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ต้องเอาไม้อะไรไปค่อยค้ำอะไรอย่างนี้ป่ะพี่
อ๋อไม่ต้องครับนี่ครับตัวอย่างครับนี่ครับ
นี่ตัวอย่าง
ครับ
เขาบอกไอ้พวกสุขภาพ
ตัวอย่างก็จมไปแล้วกันครึ่งแข้งแล้ว
ครับ
อุ้ยไม่ได้กินนี่อ้วนเลย
พูดจาก
ดูเท้าครับ ดูอีกข้างนึงนะครับท่านผู้ชม
พี่เขาจะเดินไปถึงไหนอะพี่
ก็บริเวณนี้ได้แล้วครับ
เอาได้แล้วไม่บอก
ได้แล้วครับ
คือปักได้เลยใช่ไหมพี่
ยังครับวิ
แล้วทำไมไม่บอกว่าได้แล้ว
คุณอันไปทำลายป่าทำไม
ธีปลูกนะครับเราก็เอาถุงดำออกฮะแล้วขุดลงไปประมาณฝ่ามือหนึ่งนะฮะ
อ๋อใช้มือเนี่ยขุดเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
ใช้เท้าเหยียบไปเป็นรูอย่างนี้
ได้
ก็ได้ครับแต่ผมอยากใช้มือปลูกมากกว่าครับ
ได้เลย
เราเต็มใจที่จะปลูกครับ
เอาตีใช้มือ
มา
ครับแล้วห่างกันประมาณสัก1 เมตรครับ
การปลูกป่าเนี่ยมัน
คือเราต้องถอดถุงก่อนใช่ไหมพี่
ครับต้องถอดถุงก่อนครับ
อันตรายนะคุณ
แต่ผมอนุรักษ์ใช้ถุงนะพี่
ครับก็เดี๋ยวไปใช้ต่อนะครับรีไซเคิลครับรีไซเคิล
เอา อ๋อโอเคพี่
ครับ
ก็คือเก็บไว้อย่าทิ้ง
ครับอย่าทิ้งครับถ้าทิ้งก็จะเป็นขยะในป่าครับ
เอาตีเก็บ
ปลูกประมาณขุดเข้าไปประมาณขนาดไหนพี่
ฝ่ามือหนึ่งครับฝ่ามือหนึ่ง
อย่างเงี้ยเหรอพี่
ครับลงไปอีกหน่อยครับ
ลงเงี้ยเหรอพี่
อีกหน่อยครับ
ไม่ใช่แล้ว
When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly. Every tear.
เราจะปลูกป่าเสร็จแล้วเราต้องไปไหนต่อพี่
อ๋อเดี๋ยวผมจะไปให้ไปศึกษาฟาร์มหอยเองครับ
ฟาร์มหอย
ครับ
โอ้ยเพื่อนผมชอบเรื่องหอยเนี่ย
ครับ
โอ้ยเปรี้ยวปากเลยพี่
ให้ไปดูครับไม่ได้ไปทานครับ
อ๋อ
ไว้ดูเพื่อนผมก็ชอบ
ครับเดี๋ยวทานแล้วเราต้องไปงมด้วยตัวของเราเองครับ
เป็นหอยชนิดไหนพี่
วันนี้เราได้ดูทั้งสามหอยนะครับหอยแครงหอยนางรมหอยแมงภู่
แล้วหอยมีขนมีไหม
นี่ครับหอยคางไงครับ
พี่ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วครับพี่
อ๋อตอนนี้ที่เราเห็นนี่คือฟาร์มหอยนางรมแล้วครับ
อ๋อนี่คือหอย
ครับหอยครับ
แล้วทำไมต้องผูกกับเชือกหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรพี่ที่ถูกต้องเขาเรียกว่าไง
อ๋อนี่เป็นเลี้ยงวิธีเลี้ยงใหม่ครับเพราะหอยนางรมทั่วไปจะติดที่แท่นปูนฮะที่เราเห็นทั่วไป
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยคือมันจะเก็บยากใช่ไหมมันติดอยู่ตามเสาใช่ไหม
ใช่ตำนั่งกระเทาะครับกระเทาะแต่วิธีนี้
แล้วหอยเสียด้วย
ก็แกะเกาะอยู่กับปูนครับแต่เขาเพียงเอาปูนซีเมนต์มาแปะกับเชือกเชื้อที่เนี่ย
อ๋อ
เรามาจากจันทบุรีครับ
ก็คือ
ทำไม
เราซื้อมาจากจันทบุรีครับเชื้อ
เรา
คือต้องไปจุ่มน้ำเชื้อหรือว่าไง
ครับทางนู้นก็จุ่มน้ำเชื้อเข้ามาครับ
น้ำเชื้อฟังดูแปลกๆนิดนึง
น้ำเชื้อหอยน้ำเชื้อหอย
ทางชลบุรีเขาจะมีเชื้อหอยนางรมดีครับ
อืม
เมื่อกี้บอกจันทบุรี
อ๋อ
จันทบุรีใช่ครับ
จันทบุรี
เออ
ใช่ใช่ใช่
เราลืมมีลืมกันบ้าง
ครับครับ
ผมอยากกินแล้วพี่ลองคัดให้ผมสักตัวได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ขอเจ้าของเขาก่อนครับผมไม่ใช่เจ้าของ
เจ้าของไปไหนพี่เดี๋ยวผม
เอาเหรอ
ผมขอทั้งทีวีแต่เพราะเขาทีวีเขาเห็นเขาเราขอเขา
เมื่อวานนี้ก็บอกจริงแล้ว
พี่ครับอย่างนี้ผมขอหอยนางรมกินหน่อยนะครับพี่
ขออนุญาตทานหอยนางรมสดๆหน่อยนะครับไม่ใช่จิกนะ
ไม่ได้จิกไม่ได้จิกเราบอกแล้วเราบอกแล้ว
ไม่ได้จิก พี่มารยาทเป็นคนจิกให้
<laughs> ถูกกินเลยกินเลย
พอดีมันหมดแล้ว เป็นไงวะคุณรสชาติ
เฮ้ยโอเคนะมันสดดี
ถ้ามีน้ำจิ้มด้วยนะโหแซ่บแหละ
อย่างนี้
ยัง
ตาย
สดเลย
ดิ้นได้อยู่ไม่เห็นเหรอ
แล้วครับ
เหรอ
เดี๋ยวแกะออกมาก็ตายเลยเนี่ยตอนเนี้ย
กินน้ำครับกินน้ำครับ
<laughs> ดีดี
กินน้ำครับ
กินน้ำเลย
น้ำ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 
ครับสดนะ
เจ้าของมาแล้วครับโอ้เจ้าของมาไปแล้ว
ไปเลย
หนีแล้ว
ไหลแล้วดูวิ่งปืนแล้ว โอ้หมาพิการ อาจจะมองไม่เห็น เอาไปตาก
So little time. Try to understand that I'm trying to make a move just to stay in the game. I try to stay awake and remember my name, but
เสียดายครับท่านผู้ชมที่เวลาหมดลงแล้ว แต่ยังไม่หมดครับกับความสนุก อาทิตย์หน้าเราจะมาเที่ยวกันต่อ เพราะที่นี่ยังมีกิจกรรมมันๆให้ทำอีกเยอะครับ เจอกันคราวหน้าพร้อมตีอันยงเหมือนเดิมครับ